รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ในยุคที่มีผู้คนจำนวนไม่น้อยนะครับที่นิยมอยู่คนเดียวครองความเป็นโสดรักอิสระดังนั้นเขาก็เลยมีการสำรวจกันนะครับว่าจะมีประเทศไหนบ้างในโลกนี้ที่เหมาะแก่การเดินทางไปพักผ่อนท่องเที่ยวแบบฉายเดี่ยวไปคนเดียวไปดูครับ สำนักข่าว US News and World Report แห่งสหรัฐอเมริกาได้เปิดเผยรายงานผลการจัดอันดับประเทศที่ดีที่สุดในการเดินทางคนเดียวประจำปี 2020 โดยพิจารณาจากความปลอดภัย ความสวยงาม สภาพอากาศ ความเป็นมิตรของผู้คน ความเข้าถึงวัฒนธรรม ความสนุกสนาน ตลอดจนความเงียบสงบของประเทศ โดยสำรวจจาก 73 ประเทศทั่วโลก ซึ่งผลปรากฏว่า 10 ประเทศแรกที่เหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวแบบคนเดียวฉายเดี่ยวสบายๆ เริ่มจากอันดับ 1 คือประเทศสเปนครับ อันดับ 2 อิตาลี อันดับ 3 กรีซ อันดับ 4 นิวซีแลนด์ อันดับ 5 ออสเตรเลีย อันดับ 6 โปรตุเกส อันดับ 7 บราซิล อันดับ 8 เนเธอร์แลนด์ อันดับ 9 สวิตเซอร์แลนด์ ส่วนอันดับ 10 คือประเทศไทยของเราครับ นั่นแหละครับ 10 ประเทศสุดยอดที่เหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวแบบฉายเดี่ยว คนเดียวสบายสบาย ไว้รอให้หมดโควิดเมื่อไหร่นะครับ เตรียมแพ็คกระเป๋าลุยกันเลยนะครับ